สบายขับขี่กับ ISUZU สวัสดีครับสำหรับท่านที่กำลังสองจิตสองใจในการเลือกซื้อรถขับเคลื่อน2ล้อหรือขับเคลื่อน4ล้อตามมาดูกันครับข้อดีของรถขับเคลื่อน4ล้อคือยึดเกาะถนนได้มั่นคงในการเข้าโค้งฝนตกถนนลื่นเส้นทางเป็นกรวดทรายรวมถึงกรณีที่คุณต้องขับรถไปในทางทุรกันดารทางลาดชันบุกป่าฝ่าดงลุยน้ำลุยโคลนมันจะสามารถพาคุณไปได้ด้วยพลังขับเคลื่อนทั้ง4ล้อซึ่งสำหรับรถยนต์ ISUZU ในระบบ 4x4 ทุกรุ่นทุกแบบนั้นด้วยการขับเคลื่อน4ล้อแบบ Part Time คุณสามารถปรับจากขับเคลื่อน2ล้อไปสู่โหมด4ล้อได้ถึง2รูปแบบคือ 4 High พูดง่ายๆคือลุยน้อยๆกับ 4 Low คือลุยหนักๆกลับมาที่ข้อดีของขับเคลื่อน4ล้ออีกอย่างคือการที่มีแรงฉุดมากทำให้ลากจูงได้ดีกว่าและรับน้ำหนักบรรทุกได้ดีขึ้นเพราะมันจะกระจายแรงบิดไปทั้ง4ล้อไม่ได้อยู่ที่คู่หน้าหรือคู่หลังอันจะเกิดการถ่วงน้ำหนักต้องติดตามต่อตอนหน้าแล้วนะครับสวัสดีครับ